ฝนตกหนักถล่มกรุงเก่า ฟ้าผ่าลงอาคารไม้เก่าแก่อายุนับ 80 ปีไฟไหม้วอดทั้งหลังบริเวณกองโรงงานวัตถุระเบิดใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมงเพลิง จึงสงบมูลค่าความเสียหายประเมินค่าไม่ได้ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 2 ตุลาคม ร้อยตำรวจเอกปัญญาอามาเสนารองสว สอบสวนสภ.พระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารสำนักงานบริเวณกองโรงงานวัตถุระเบิดศูนย์อุตสาหกรรมสรรพาวุธ กรมสรรพาวุธทหารบรกม.2 ตำบลบ้านเกาะ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยนายวีรยุทธยสาปลัดอำเภอพระนครศรีอยุธยาจ่าสิบเอกจตุรงค์เสตางกูละ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเกาะ พร้อมประสานรถดับเพลิงอบต.บ้านเกาะเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา และใกล้เคียงกว่า 10 คันเข้าควบคุมเพลิง ในที่เกิดเหตุพบเป็นอาคารไม้เก่าชั้นเดียวหลังใหญ่ไฟกำลังลุกไหม้อย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ดับเพลิงช่วยกันฉีดน้ำสกัดไฟใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมงเพลิง จึงสงบเหลือ แต่กลุ่มควันพบว่าอาคารไม้เสียหายทั้งหลัง สอบถามจ่าสิบเอกจตุรงค์เสตางกูลนายกอบต.บ้านเกาะเผยว่าได้รับแจ้งทางโทรศัพท์ว่ามีไฟไหม้อาคารไม้หลังเก่าภายในกรมสรรพาวุธทหารบก จึงได้นำรถดับเพลิงของทางอบต.และประสานรถดับเพลิงอบต.ใกล้เคียงเข้าควบคุมเพลิงพอมาถึงเห็นไฟไม่ลุกลามอาคารอย่างรวดเร็ว โดยมีรถดับเพลิง1คันของกรมสรรพาวุธทหารบกกำลังฉีดน้ำสกัดไม่ให้เพลิงลุกลามทางชุดทีมดับเพลิงของทางอบต.จึงได้ช่วยฉีดน้ำสกัดจนสามารถควบคุมเพลิงได้สำเร็จ ส่วนตนเองได้สอบถามทางเจ้าหน้าที่เล่าว่า ขณะนั้นเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักแล้ว เกิดฟ้าผ่าลงมาใส่หลังคาอาคารไม้หลังเก่า ซึ่งใต้หลังคามีฝ้า2ชั้นหลังจากฟ้าผ่าได้เกิดไฟลุกไหม้บนฝ้าแล้วไฟค่อยลุกลามเจ้าหน้าที่มาเห็น จึงรีบช่วยกันนำน้ำมาดับไฟ และประสานรถดับเพลิงให้เข้ามาควบคุม ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ทางด้านนายวีรยุทธยสาปลัดอำเภอพระนครศรีอยุธยา เปิดเผยว่าตนเองได้รับรายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชาว่าเกิดเหตุไฟไหม้ จึงเดินทางมาตรวจสอบพบไฟไหม้อาคารไม้วอดวายเสียหายทั้งหลังเบื้องต้นอาคารไม้ดังกล่าวทำเป็นสำนักงานมีเจ้าหน้าที่สื่อสารของทหารปฏิบัติหน้าที่อยู่ไม่กี่คน และอาคารหลังนี้เป็นอาคารไม้เก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2487 อายุกว่า 80 ปี ซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้ถ่ายรูปบริเวณจุดเกิดเหตุ พร้อมทั้งจะประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบถึงสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง มูลค่าความเสียหายประเมินค่าไม่ได้